สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า ชาแนล มาพบกับแนวทางดีๆ ที่ทางแอดมินนำเสนอในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ วันนี้พามาพบกับแนวทางของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ลืมเขียนนะครับ ลาวพัฒนา สิบแปด นะครับ ไม่ใช่ สิบหก นะครับ ขอโทษนะครับ ลาวพัฒนางวดวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ รับเลขตัวเดียวและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด แคปหน้าจอแอดไปขอเป็นเพื่อนกันได้ นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไปดูผลของวันที่ สิบหก นะครับ กุมภาพันธ์ เจ็ดศูนย์สองสามเจ็ด นะฮะ ย้อนกลับไปดู ลาวพัฒนานะครับ วันที่ สิบหก แอดให้ แปด กับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ มาครับ เจาะแตกครับ ศูนย์สอง นะฮะ เจ็ดศูนย์สอง เสียดายนะฮะ เจาะแตก ศูนย์สอง ศูนย์ มาบน ตรงนี้นะครับ เสียดายมากเลยเนาะ ถ้าเป็น เจ็ดศูนย์สอง ได้เลย อันนี้เป็น ห้าศูนย์สอง ทำไมแตก สาม ตัว เสียดาย เสียดาย นะครับ ยินดีกับคนที่ถูก ศูนย์สอง ด้วยนะครับ มาดูเลขเด่นประจำวันนี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สอง และ ศูนย์ นะครับ เจาะ สอง ตัวครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์หก สองเจ็ดสองศูนย์ สองสาม สองหก เน้น สองเจ็ด กับ ศูนย์สาม นะครับ เจาะ สาม ตัว หกสองเจ็ด หนึ่งศูนย์สาม ห้าสองหก เก้าศูนย์เจ็ด ครับ เข้ากลุ่ม รับเลข ตัวเดียว เน้นๆนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมด ก็ตามนี้นะครับ เข้ากลุ่มฟรีนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี โอเคนะครับ สรุปลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เด่นสองกับศูนย์ครับ เน้น สองเจ็ดศูนย์สาม ครับ เจาะสามตัวนะครับ เก้าศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ แล้วก็เข้ากลุ่มฟรีที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แคปหน้าจอไว้ หรือจะจดไว้ก็ได้นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ